สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกทุกท่าน สวัสดี ผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้พบกับผม Tao Lifestyle Fishing ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการผูกเบ็ดตูดแบนนะครับ ตัวเบ็ดที่ผมใช้เป็นตัวเบ็ด ของ กามาคัตสึนะครับ เบอร์ 13 นะครับ เบอร์ใหญ่ๆเพื่อจะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ สายเอ็น30 ปอนด์นะครับ เพื่อจะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม เรามาเริ่มเลยนะครับ สายมัน โผล่ยาวจากตัวเบ็ดไปประมาณสัก10 เซนนะครับ หลังจากนั้นพับครึ่งครับ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ ใช้ส่วนปลายนี้ครับ พันไปประมาณสัก7 รอบครับ1 2 3 4 5 6 7 7 รอบแล้วนะครับ แล้วก็จับตรงนี้ไว้นะครับ ก็นำปลายสายนะครับสอดเข้าห่วงที่เราทำไว้นะครับ สอดไปเลยแล้วก็ดึงครับผมดึงส่วนปลายตรงนี้นะครับ ให้ตัวเบ็ดให้สายมันลูดเข้าหาตัวห่วงครับผม นะครับ ก็ได้ลักษณะแบบนี้ พยายาม เก็บ สายไว้ข้างในนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเราเก็บสายไว้ข้างหลัง เห็นไหมครับ ครีบตรงนี้มันอาจจะเสียดสีกับสายเอ็นนะครับทำให้เราใช้งานไปนานๆ มันอาจจะทำให้สายเบ็ดเราสึกหรือว่าสายขาดได้นะครับผม แบบนี้นะครับ พยายามขยับไปข้างหน้านะครับ หรือว่าข้างในข้างในตัวเบ็ด ให้มันอยู่ข้างในนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงให้แน่นนะครับ คีมดึงจะได้แน่นครับ ครับผม ดึงให้แน่นเลย ปมแรกนะครับ แล้วก็เก็บไว้ก่อน ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยวิธีแรก ต่อไปวิธีที่2นะครับผม เรามาเริ่มกันเลย จับสายเอ็นครับมันแนบกับตัวเบ็ดแบบนี้นะครับ เหลืองกันมานิดนึง แล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากเมื่อกี้ มันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็พับขึ้นมาครับ ให้แนบกับตัวเบ็ดไว้ แล้วก็จับไว้นะครับ แล้วสายตัวนี้พันเข้าไปเลยครับ7 รอบนะ1 2 3 4 5 6 7 จะพัน8รอบ9รอบก็ได้นะครับไม่ตายตัวนะครับ จับไว้นะครับแล้วก็ดึงส่วนปลายตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงอีกปลายหนึ่งครับ มันลูดเข้าหากันแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมเก็บปลายสายไว้ข้างในนะครับ แบบนี้นะครับผม ถ้าเอาไว้ข้างหลังเดี๋ยวตัวครีบมันจะ โดนสายนะครับผม นี่นะครับ ตัวครีบจะโดนสายเวลาเราใช้งานมานานๆ ก็ขยับไว้ข้างในครับผม แล้วก็ คีมดึงให้แน่นเลยครับ ก็ขยับมาไว้ตรงกลางครับ โอเคแล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ กรรไกรตัดเล็บตัดส่วนปลายออก โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม2แบบ2สไตล์ ง่ายๆเลยครับ ผูกเบ็ดตูดแบน2แบบ2สไตล์ครับผมเสร็จเรียบร้อย นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม ก็หวังว่า2แบบ2สไตล์นี้นะครับจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้าๆสายตก หรือว่าน้องๆนะครับลองไปทำดูนะครับ หากว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจช่อง YouTube เล็กๆของผมด้วยครับผม Tao Lifestyle Fishing สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ วิธีผูกเบ็ดตูดแบน2แบบ2สไตล์ง่ายๆครับผม ทนทานแข็งแรง ไม่มีรูดง่ายๆแน่นอนครับผม ก็ลองไปทำดูนะครับไม่ยากเลย2แบบ2สไตล์นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับน้าๆทุกท่านครับผม